น้ำหนุ่มแน่เลย อือครับ เออ มาแล้วปลาน้ำนุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับนานาทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะผมเกซ่าพาตะลุยนะครับผมอ่ะ นี่ก็ประมาณ หกโมงครึ่งครับใกล้เจ็ดโมงแล้วครับผม ออกไปเลาะยิงปลากันครับผม ไปดูครับวันนี้เดี๋ยวไปดูหมายถ้าโดนหน่อยว่ามีตัวหรือเปล่า พอตอนนี้น้ำก็เริ่มขยับลงแล้วนะครับผมน้ำก็ นี่ นี่แม่น้ำนะครับผมนี่น้ำมันต่อจากแม่น้ำครับบอกผม ก็น้ำเริ่มขยับลงนะครับผมแต่ว่ายังแดงอยู่แต่น้ำไม่เยอะเหมือนทีแรกนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาบุตรหรือเปล่า ที่เราไปเลาะอีกปลาก่อนครับผมเดี๋ยวนี่ ลองสวยใหม่นะครับผม พอสามนิ้วนะครับผม ลองทำดูครับผม ลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงครับผมจะดีหรือเปล่าสายจะออกดีหรือเปล่าครับผมไป กับผู้ไกลลำเดิมครับผมปืนศูนย์นะครับผม ทางจุ้งนะครับผมซุ้มดาวกระจายนะครับผมไปติดตามรับชมกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปครับผม เอา เรามาถึงหมายแล้วนะครับผม ไม่เห็นนะ โดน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  โดนแล้วครับโดนแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแสบมือแสบมือ เฮ้ยเฮ้ยแสบมือแสบมือ เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเอ้ย เฮ้ย เร็ว เอาแล้ว ตัวแรกแล้วครับผม สี่ห้าโลได้ครับผม เอา จัดครับผม เฮ้ย ขึ้นจิบมงๆเลย ไปครับผมตามต่อครับผม มาครับมาดูกันต่อครับผม แต้มแรกมาครับชะโดใหญ่ครับผมเกือบห้าโลครับผมสี่โลกว่า ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาติดตามต่อครับผมว่าจะเจออีกหรือเปล่านะครับผม เผือกมาแล้วครับผม โอ้ยวันนี้ออกแต่เช้านึกว่าแดดออกแต่เช้าเลย แดดว่าแดดออกแต่เช้าเลย เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยครับผมเลาะหาหมายนะ เรามีน้ำมันขุ่นครับผมเนี่ยลมมันค่อนข้างจะแรงนะครับผมเดี๋ยวเลาะเรื่อยไปเรื่อยนะครับผม แต้มแรกเรามาแล้วนะชะโดใหญ่แล้วผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อว่าเจอตัวอีกหรือเปล่านะครับผมไป ไปครับผมย้ายหมายมาแล้วนะครับผมมาฝั่งนี้แล้วที่เคยยิงนิลใหญ่นะ โน่น ที่จ่าเข้ามาดูเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะ วันพุธ วันพุธ เข้ามาบอกมีกระโดดจิบอยู่ ก็ได้ไปตัวนะครับผมแล้วก็เข้ามาดูกัน แต่ก็น้ำไม่สวยเท่าไหร่นะก็พอได้อยู่นะครับผมไปติดตามรับชมกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผม โดนเปล่า ฮะ โอ้ ลอยบุ้งเลยไงโอ้สวยงาม
ไม่ผิดนอนนิ่งเนี่ย
ได้นิลใหญ่เข้าแล้ว เอาเข้าแล้ว
รอดแล้วครับ รอดแล้วครับ
รอดแล้วนะวันนี้ ร้อยโล สามก่อนสามก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
รายการนักเนื้อ
เราวิ่งกันมาซ้ำซะหน่อย โอ้ย
ตัวเท่านี้ยิงโดนได้ไงนะ
โอ้ย รายการ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มันล็อก
เอาแล้ว
จะยิงไอ้หวายกายขึ้นเฉย
โดนเฉย
ตอนแรกคิดว่าไม่โดนนะสักพักสายน้ำมันพัดออกมานี่หว่าสายเข้าไปไหน
สักพักตึ๊กแก สุดยอดตัวเท่านี้ยิงโดนได้ไงเนี่ยนะ
ไม่ถึงหลวงเลย
แน่นอนจัด
ไอ้กายน่ารัก
เผือกยิงปากกายเมื่อกี้นะครับผม กายขึ้นหลายตัวตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เกียร์ก็ค่อยลงเลยอะ
ใส่ดิเฮ้ยโดนนี่
ฮะ
โดนแค่น่ะ
ของใคร
ของผมอะ
เฮ้ยผมโดน
ไม่โดน โดนดิ
โดนผมโดน
โดนโดนโดน เลือกโดนแล้ว
ของน้าโดนของผมโดนวะเนี่ย
อ้าว ใช่ของพี่เหรอ
รู้ของใครโดน ลูกดอกใครวะเนี่ย น้าโดนเหรอ
ของผมลูกใหม่
ผมโดนน้าโดน
ของพี่อ่ะ
ผมไม่โดน ผมพันลูกดอก <laughs> อะไรวะ ดูว่าโดน
ใช้เดียวกันนะเพื่อนเลยพี่
สวยงามผม <laughs> ไอ้เหี้ยมาเนี่ยผมพันมาด้วยนะว่าโดนโอ้ผมพาผมผมวิ่งเข้าข้างในไง โอ้สวยงามครับผม ต่อ กายรุ่นรุ่น
ขึ้นเมื่อกี้ช้ากว่านี่
ฮะ
ช้ากว่าไอ้เจ้
เช้ากว่าเมื่อกี้อีกนะ เนื้อช้ามากเลยริมเนี้ย น่าโดน ฮะ จะยิงแล้วมันไกล ร้อยตัวใกล้
ช้าพี่
แต่ว่ามันช้า
ได้ใส่น้ำ
ไป
ผมผม
ถีบน้ำบุ่งด้วยนะ
โดนดิ
โดนปะ
ไม่ไม่โดนไม่วิ่ง วิ่งเลยนะ
ผมลึกไป ลนมาสะพานแล้วนะผมเดี๋ยวจะกลับล้อกลับไปเสนาแล้ว อีกแบบลองกลับมาก่อน ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ไม่โดนเหรอ นี่ ก็ที่ตีบน้ำบุ่งเลย
นุ่มโดนวะ สายแล้วนุ่มโดนวิ่งลากไปเลย เจอไหมเนี่ย
จะลากเอา ลงก็ลงนะไปแล้วนะ
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
นี่ผมเกี่ยวผมเกี่ยวสายน้าอยู่นี่
สายใครสายผมเฮ้ยสายนะนุ่ม
เกี่ยว นุ่มนี่ผมเกี่ยวอยู่นี่
เออสายนะนุ่มเนี่ย
นี่
โอ้ยวิ่ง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 
นี่ปลาวิ่งอยู่นู่น ได้ยัง ขึ้นแห้งมาก่อนดิ
เฮ้ยโทรศัพท์โอ้โหยัง
ไม่ได้เปิดกล้องหรือปิดกล้องพอดีเลยนะเอาขึ้นมาก่อนดิ
เอาสายขึ้นไปก่อน
สายขึ้นมาก่อน นี่
เปิดไปได้มาด้วย
จับเลยลงไปจับเลยไง โดนเลยหนุ่มโดน
โดนเขาแล้ว
ก็ทีมน้ำบุ่งเลย ปิดกล้องพอดีสัตว์ป่าขึ้น
เดี๋ยวเปล่า เดี๋ยวเอากระบอกขึ้นมาเดี๋ยวม้วนให้
ก็ผมบอกว่าแล้วมีใครโดนฮะ
เฮ้ยโจมนะ
มาตามสายอ่ะ
ได้ได้แป๊บนึงอยู่ไหน
อยู่แถวนี้ผมโดดลงน้ำอ่ะ
โอ้โห
นู่นเลยนะ
โอเค
อุ้ย
อุ้ยมันตื่นนะหนุ่มมาดิ
โอ้ยขึ้นสวยเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยไม่ตกหรอวะนะ
จะปล่อยสายได้ไงนะมันพวนอยู่ตรงนี้มันไม่มาโอ้โหหมดแล้วพาพาไปหมดแล้ว หมด แตกหมด โอ้ยแตกหมดแล้ว
แต่สายหนุ่มอะเหรอวะ
ไม่มาเลย ไม่ถึงผ่านอยู่
อย่าเพิ่ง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 ดึงอย่าเพิ่งดึง
มันไปไม่ถึงก็ดิ
ถึง
มันไม่สังเกี่ยวไม่ถึงอู้นี่
อุ้ยไปอยู่นี่ไปนี่
ออกนี่แล้วนี่ออกนี่แล้วนี่
เอามาดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวดิจะทำไงไปอ่ะ ปล่อยสายไปหน่อย เตรียมซ้ำเลยน่ะ
เกี่ยวเลย
เอ้า
ดู
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเล่นลอก เล่นลอก
จะพันที่ผายเลย นะถือสวยนะ
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวลอกส่งลงน้ำอีกว่า
นี่ของใคร
ขอหนุ่มเดี๋ยวปลดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขาด ก็บอกแล้วว่ามีคนโดนทีมน้ำบุ๋งเลย
นั่นหนุ่ม สายวิ่งจูดเลย มันไม่ได้ขึ้นนี่ มันมันมุดมานี่
ตัว นี่ตัวที่มุดนี่แหละ
เออ เจอยัง สามเลยเปล่า
ผ่านชิบหายเลยสายนิดเดียวด้วย นะจำจำนี้เลย นี่เต้นนี้
ยังไง
เต้นนี้นุ่มเนี่ย
เยอะไหม นี่เขางมใหญ่โอ้ย เจอนะ เรียบร้อย
ได้ยัง
อุ้ย
ได้ยัง
เฮ้ย
หล่อเลย
อุ้ยย่อยอยู่ว่ะ
ใหญ่
กระโปงแตกมั้ง ไก่กระโปงแตกมั้ง
กล้องติดปะ
นะ
ฮะ
เยอะมันยิงโดนประกายกันทุกคนเลยนะมันเนี่ย
ผมไม่โดนเลย ผมไม่ดิ
อุ้ยชมพูอองตรองชมพูอองตรอง
หวานแท้ ตัวที่ผมยิงกันแหละ ทีแรกอ่ะ
ตัวที่ผมยิงด้วยเมื่อกี้เนี่ย ยิงสามกระบอก
ไม่ใช่ตัว
เออโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่ตัว ครับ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 
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ตัวที่ผมยิงทีแรกไงที่ผมบอกอ่ะ
ปล่อยแม่ง สามสายนะเดี๋ยวสายนะเยอะจังวะ
น้ำยังดึงมันออกจากกระสวย
เข้า
เอ้าชิบหายแล้วก็ดึง
ก็ดึงเอาขึ้นมาม้วนบน
ดึงสวยไม่ได้น้ำไม่ผูกไปปะ
โอ้ไปร้อยเมตรนะ
อยู่แค่ร้อยเมตรก็แป๊บเดียว
สายไม่แน่นนะดิ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวไปลงไปรับ
เอาเก็บแล้วก็ไป
นี่ไง ลงก็ลงได้
ดูนะ
สร้างตัวดิ
มาแล้วปานานุ่ง ผมเห็นทีมน้ำบุ่งเลย
โอ้โหมนมนมนมองลอก
บอกแล้วใครมีคนโดนมีคนโดน ยิงปุ๊บถีบน้ำบุ่งเลย ปิดกล้องพอดีไม่มีช็อตยิงเลย
โอ้ยยิงไม่ได้เลย
โอ้ย มาแล้วครับน้านุ่มป๋านุ่ม นะครับใหญ่
หาลงไปแกล้งนายยันนี่
ดีอันนี้ก็ลองไปมันไม่ปิด
เราปิดก็ลากไปเลย
ใช่มันให้ตัวได้อะ
เอ๊ะแล้วมันหลุดไปได้ไงนะ
แรงมันถีบจัดไง
อืม
แน่นไหมเนี่ย gripper แน่นยัง
เอาขึ้นมาข้างบนก็ไม่ได้ไป
สายตึง
เดี๋ยวแม่งดิ้นหลุดเยอะ
สายตึงนะ
เฮ้ยนายยันหิ้วแล้วเนี่ย
หืม
นายยันหิ้วปลามาแล้ว
จะมาอีกตัวเหรอ
นะ เราคิงเขาไม่ได้แล้ว คิงเขาไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ
อาดาบอตัดปิด
<laughs>
เราสวยก็สวยก็บอกล่วง
โดดน้ำอ่ะโดดน้ำเลยอ่ะ
เกลองดึงขึ้นไปได้ปะ
โอ้โห
เล่นกันแล้วไง
เอาครับผมเดี๋ยวไปดูข้างบนมานะครับผม ไป นี่โอ้ย หนุ่มใหญ่ปิดกล้องปิดกล้องพอดีเลยแม่งขึ้น ยิงกันโพะเพ่เพ่ไม่ได้จะยิง
ไม่ได้จะยิงด้วย
ไม่เป็นไรหรอก นี่ครับผมลงทุนโดดน้ำลงไป <laughs> ปลานี้ครับผม
อ้าวนัดมาตกปลาเหรอ
ให้ดูเทียบเทียบ อี สวยงาม สวยงามครับผมไป ตามชมต่อครับผมว่าจะไปยิงต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับผม ไปเดี๋ยวไปรอ
โอ้ยฝ่ายแล้ว มันไหลออกมานี้ได้ไงวะเนี่ย
โอ้
กลับไม่เดือกลับเช้า มาเต้มาเต้มาเต้มาได้
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ริมเขื่อนแสนาแล้วครับผม
มาเต้ร้องไห้เหรอ ร้องไห้เหรอ
เราให้เลย <laughs> เช็ดหน้าเหงื่อ
หนูนาหนูนาร้องไห้เหรอ ร้องไห้อะเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับทีมงาน Ket ซ่าพาตะลุยนะครับผม
กดตัดตะไคร้
ร้อน ไม่ ว่าไงครับ
เนี่ยผมเพื่อน
ครับผม รู้แล้ว
เหลือแต้มทุกคนนะครับผมไปก่อนครับผม
นี่ ลองท้องหน่อยนะ
นะครับนะ
จ้า
ลองท้องสักสอง
ติดตามชมกันใหม่อี
หนาวกระสุนไหนวะ
โอ้ยไม่รู้ถ่ายไปไหน
พีหน้านะครับผม ไปก่อนครับผมบาย
พี่โทรให้ปลุกไง